แบบฝึกหัดอินโบรไว้ในคะอร์ดอเมสเซเว่นเทมโปหนึ่งร้อยรอบที่หนึ่งค่ะ thank mm -hmm. you Bye. Mm -hmm. รอบที่หนึ่งค่ะ <S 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 2> <S 2> ค่ะ เป็นแอเมอเบสเเชียร์พัหนึ่งรอบที่ห่าค่ะ เชียร์พัทหนึ่งรอบที่เออรอบที่เจ็ดค่ะ ปไปแอร์ไปจะเชี่อพันหนึ่งรอบที่8ค่ะ พาร์อรอบที่เฟรนชเวลเชื่อพาร์ทสเทปเบิหนึ่รอยสามสิบรอบที่หนึ่งน เทีย่ยบพานสองรอบดี่ห้าค่ะ สองรอบที่แค่ะเป็นเอไมป็สรอบที่9ค่ะ เพมเมสเปเชียลพาสองรอบที่สิค่ะเพเมเปเชียวพาสองรอบที่สิอค่ะ E ah. สองรอบที่สิบห้าค่ะเพลเป็นเ,นเสสอรอบที่เออรอบที่สิบหกค่ะ เป็นเป็นเป็น,ปนอแอร์เมสเซนเจอรพา2อรอบที่1ิค่ะ รอบที่สองค่ะ 比我看。可 เป็นไงไม่จะเป็นเชื่อพอสามแล้วพี่สี่ เพลงพาษารค่ะเพลแอมเบเรเพาสารอบีห้าค่ะ p พลแอเบเรเพาสารอบยีค่ะ เพ major เพาสามอที่ 18, ค่ะเพ major เพาสามที่ 18, ค่ะ เพย์ม่ได้ไปเชื่อพัสามรอบที่สิเก้าค่ะเพม่ได้ไปเชื่อพัสามรอบรอบที่ยีค่ะเพมเช่อพัสารอบที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เพลงไม่จปเชียวพัดรอบที่22ค่ะเพลงไมบจเชียวพัดมรอบที่23ค่ะ รอบที่24ค่ะเป็นอแนจะเป็นมเ,มเ,เชือกพาสามรอบที่25้าค่ะ ทียพาร์ทสามเที่ยปรน,นเดปเทียพาร์ทสามเราที่ยี่สิบแปดค่ะเปร์นปยเทียพาร์ทสามเรค่ะเ,เพามี่สาบค่ะ p พย์แอมจะเป็นเชี่ยวพารสี่เจมโปหนึ่งร้อยี่สิบรอบที่หนึ่งค่ะ P&M ย์แมจะเป็นเชี่ยวพารสี่รอบที่สองค่ะ เปย์จะไ,ไเปเชื่อฟัดสี่รอบที่3ค่ะเปย์จะไปเชื่อฟาดสีรอบที่4่ค่ะ เป็นแอเสเปเชียลพาสีรอบที่หค่ะเป็นแอเเปเชียลพาสีรอบที่เอ่อรอบที่6ค่ะเป็นปาสีรอบที่เจ็ดค่ะ เพลงมนเชสเตอร์พาสต์รอบที่8ค่ะเพลงแมนเชสเตอร์พาสต์รอบที่9้าค่ะ เพลงเมดิเเยวพารีรอบที่10ค่ะเพลงเมดิเตเียวพารีรอบที่11ค่ะเพเมดเยวพารี P รอบที่12ค่ะ เพย์แมนจเชี่ยวพัสีรอบทีสิบสามค่ะเพ r ์แมนจเชี่ยวพัสีรอบทีสิบสี่ค่ะเพย์แมเจเชี่ยวพัสีรอบที่ 13, เออรอบทีสิ 14, 4, บ้า เพลงเมสเซอร์พาร์ต e ี่รอบที่ส6บค่ะเพลงเมสเซอร์พา r ์ตี่รอบที่17บเ็ดค่ะเพลงไอเมสเซอย์พาร์ตี รอบที่สิบแปดค่ะเพลงไม่จะไปเที่ยวพาร์ตี้รอบที่สิบเก้าค่ะเพลงไม่จะไปเที่ยวพาร์ตี้รอบที่ยี่สิบค่ะ เพลงมิิเปเชียพาร์ทสี่รอบดียี่สิบเอ็ดค่ะเพลงมิิเปเชียพาร์ทสี่รอบดียี่สิบสองค่ะเพลงมินิเปเชียพาร์ทสี่รอบดีสามค่ะ เพลงเม็สีอบค่ะพเ็พรีรอบทียี่สิบห้าค่ะเพลงเม็เียร์พารทสี่รอบที่หกค่ะ เพย์มดพสีริเค่ะเพย์มเรชียพาร์สี่รอบที่ยีค่ะเพย์มดอรเบเชียพาร์สี่รอบที่เค่ะ พเลพลงเป็นเพลงเชื่อพาร์ตีรอบที่30สบค่ะพเลพลงเป็นเพเชื่อพารีรอบที่ส1ค่ะพเลพลเป็นเพเชื่อพาร์ตีรอบที่ส2ค่ะ ็อบที ba, whatever, ่สามสิบสามค่ะเพเบ็นเบเชียวพาสสีรอบที่สามสิบสี่ค่ะเพเบรนเบเยรพาสสีรอบที่สามสิบห้าค่ะ เนเมรเาสีรอบที่สามสิบหกค่ะ <S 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 เพเมอรเเชียภาสีรอบที่สามสิบเจ็ดค่ะ <S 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 เพเมอรเเชียพาสีรอบที่สามสิบเจ็ดค่ะ <S <S พาสีรอบที่สามสิบแปดค่ะพเมรบที่39ค่ะพเรบที่40ค่ะ สวัสดีค่ะ